รายการ Pet Lover by jerhigh เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนะคะ อย่าลืมพาน้องหมาน้องแมวมาชมด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรวคณิตกุลนะคะ วันนี้ค่ะ แพรวพามาที่นี่แน่นอนต้องมาเจอกับสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะนี่คือรายการ Pet Lover by jerhigh ค่ะ ที่นี่นะคะชื่อว่า Chico Cafe ค่ะ เป็น cat cafe นะคะที่แรกๆ อย่างที่บอกไปของประเทศไทยเลยสำหรับใครที่ชอบรักสงบค่ะ แล้วก็ชอบแมวนะคะ รับรองว่าต้องชอบที่นี่แน่นอน เข้าไปดูพร้อมกันดีกว่าค่ะว่าที่นี่เขามีอะไรบ้าง เออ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 เจอไม่มานะคะ เพราะวันนี้เป็นถิ่นของแมวจบนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเข้าไปในร้านนะเขามีรับสมัครด้วยแหละสำเนียงควรจะแบบสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พนักงานร้านชิโกไปดีกว่ามันคงจะ auto มีเด็กต้อนรับด้วย มีแผนกเด็กต้อนรับด้วย ข้างในนี้อย่างที่บอกนะคะเป็น cat cafe ที่แรกๆค่ะ ก็มีคนญี่ปุ่นก็มา เพราะว่าเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือคุณชิโกะใช่ไหมคะ ได้พาวเรียกว่าอะไรดีคะ
ชิโกะก็ได้ค่ะ
ชิโกะนะคะคุณชิโกะ
ค่ะ
คุณชิโกะคะ
ค่ะ
ร้านนี้ Chico Cafe
อือฮึ
คุณชิโกะทำมานานยังคะ
ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี
ใช่
ตอนแรกก็ถามคุยคุยกันคุณชิโกะบอกว่าอยู่ที่นี้ที่เมืองไทยไม่นาน แป๊บเดียวเอาแล้วร้านนี้กี่ปีแล้วคะสิบปีอืมนานแล้วล่ะ เพราะว่าคุณชิโกะบอกว่าอยู่มาก่อนที่ร้านจะเปิดอีกใช่ไหมคะ
นะคะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ
ทำไมต้องเป็น cat cafe อะคะ
คือชอบแมว
เออถ้าเราเปิดเป็น cat cafe เนี่ย
ค่ะ
เหมาะกับเรา เพราะเป็นสิ่งที่เราชอบด้วย
อือฮึ อือฮึใช่แล้ว
คือเริ่มแรกเลยได้ยินมาว่าคุณชิโกะเนี่ยเป็นแมวไทย
แมวไทยกับ
ทั้งนั้นเลย
ใช่แมวไทยเป็นแมวไทยธรรมดานะคะไม่ไม่ใช่ว่า
เป็นพันธุ์อะไรพิเศษ
ใช่
แต่เป็นแบบแมวที่อยู่ตามถนนใช่ไหม
เป็นธรรมเออใช่แล้วค่ะเล็กๆนะคะคือชีโร่อยู่ที่นี่นะคะก็หายไปแล้ว นะคะคือ
อ๋อหมายถึงว่า
ค่ะ
ตอนแรกเลยเจ้าแมวตัวที่เราเราเรามาเลี้ยง
คือสี่ตัวที่ที่เรานะคะคือแมวข้างนอกแล้วก็ข้อที่หลัง
ค่ะ อืม
ก็ออกมาสี่ตัวก็อยู่ค่ะใช่แล้วก็เลยตั้งใจเลี้ยงกับเขา
โถ ค่ะ ค่ะ
ให้อยู่ที่ร้าน
ค่ะ
ตอนแรกๆสี่ตัวนะคะ
สี่ตัว
ค่ะ
แล้วก็เสร็จปุ๊บก็เขาแก่ไปแล้วใช่ไหม
ก็มา เก็บไปแล้วเดือนหนึ่งตัวอือหือ
อ๋อชิโร่
ชิโร่ผู้จัดการร้าน
สีขาวแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าชื่อชิโร่
<laughs> ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่พี่ติ๊กชิโร่นะคะ <laughs> อันนี้แมว
แมวค่ะ <laughs>
ตอนนี้อยู่ไหมคะ
ตอนนี้ค่ะตอนนี้อยู่ไหนนี้น่าจะ
ในนี้ปะ ถ้าเรียกเขาจะมาปะคะ
ค่ะก็ก็จะมานะคะ
ชิโร่
ชิโร่ชิโร่ชิโร่ชิโร
ชิโร่ชิโร่อ๋อต้องสำเนียงนี้ด้วยนะเดี๋ยวพาไปชิโร่ไม่มา
่ ชิโร่ชิโร่
ชิโร่
ชิโร่มาไหมชิโร่ชิโร่
จะมาไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาเองแหละถ้าเราจะได้เจอเนาะ
ค่ะ อือหือ
อ่ะนี่นี่ตัวนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้
แมวใหม่ปะเนี่ยยังเป็นเด็กๆอยู่เลยอะ
เด็กๆไม้สุดนะคะแมวสุดแมวไม้สุดนะคะคือวาซาบิ
วาซาบิ
<laughs> ชื่อวาซาบินะคะค่ะใช่ค่ะ
ตัวใหม่สุดปะคะ นี่เขามาเป็นพี่น้องกันเลยนี่แก๊งนั้นน่ะ
ไม่ไม่อันนี้คุณแม่
อ๋อแม่เขาเหมือนแม่เป๊ะเลยอะ
อ่าฮะ ค่ะชิโร่มาแล้ว
ชิโร่น่ารักชิโร่ทำไมนิ่งอย่างนี้แก่แล้วล่ะสิตัวเบ้อเร่อเลยชิโร่โอชิโร่กระเพื่อมเลยแต่จริงๆเขาดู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 
อารมณ์ดีแล้ว อารมณ์ดีแล้ว
แล้วค่ะ
ก็จะมีเสียงกุ๊ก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 
เสียงกุ๊ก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 
อืม
แล้วดูตัวนี้ดิซนจริงเลยดูดิเจ้าวาซาบิเนี่ยอะไรอยู่เดียนไปไหนไหนๆก็ซนและอุ้มมาอยู่ด้วยกันเลยนี่ตัวนี้คือตัวโปรดที่บอกว่าเป็นสี่ตัวแรกใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้เหลือเขาตัวเดียว
ใช่แล้วค่ะ อือฮึก็เลยเขาดูแลที่ร้านด้วยดูแลน้องด้วยก็เลยเป็นหน้าที่
อืม อืมเขาไม่โกรธเหรอเวลามีน้องใหม่อย่างเงี้ย
ไม่ขอไม่ขอ ไม่ขอค่ะ
เออ
ก็เลยให้เขาหน้าที่เป็นผู้จัดการร้าน
อ๋อนี่เป็นผู้จัดการร้านเหรอคะตายแล้วยกมรดกให้แล้วเนี่ยมีวีรกรรมอะไรของชิโร่ที่ที่คุณชิโกะคิดว่ามันมันตลกน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยอะไรที่แบบที่เขาทำแล้วเรารู้สึกว่าเออมันน่ารักอ่ะ
ค่ะ ชิ ชิโร่เหรอคะชิโร่นี่คือน่ารักมากๆคือคือถ้าคือว่าเรียกเขาแล้วก็เดินเดินมาเออแล้วก็ให้นั่ง
อืม
ก็นั่งได้
ไหนไหนไหนนั่งได้ปะคะเนี่ย
วันนี้ได้หรือเปล่านะชิโร่ sit down นะลูก sit down sit down
ได้แฮะแล้วยังไงต่อคะทำอะไรได้อีกไหมคะ
ไม่ค่ะ
ได้แค่นั่ง
<laughs> ทางแค่นี้ค่ะ
ทำไมถึงชอบแมวไทยอะคะ
จริงๆแมวที่ไหนก็ชอบ
อืมแต่เห็นในร้านนี่มีแต่แมวไทยเต็มเลยอะ
รักแมว ในโลก <laughs> เพราะว่าที่นี่ไทย
อ๋อ เพราะว่าง่ายง่ายกับการที่เราจะหาหรือว่าเขาจะเดินผ่านมาแล้วก็บางทีเราก็แบบรับมาเลี้ยง
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่ อืมเดินผ่านมาหรือไม่ก็จะมีคนทิ้ง น่ารัก
อ๋อ อืม
แล้วก็ถ้าเดินไปข้างนอก เห็นเจออุบัติเหตุแมวไม่สบายมีปัญหาคือเราก็เลยเอากลับมารักษาให้เขา
ก็เอาไป อ
อืมปืระมาณนี้
ม โอ้ น่ารักมาก
อื ม
ที่นี่มีแมวทั้งหมดกี่ตัวคะ
ปัจจุบันนี้สิบสามตัว
สิบสามตัวอ่ะ
ค่ะ
อย่างสมมติเราไปเก็บมาอย่างเงี้ยค่ะเราเอามารักษาเสร็จปุ๊บ
อือฮึ
แล้วเราก็เอามาเขามาหลักเอามาไว้ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
เอาไว้ที่นี่เลยค่ะ
ค่ะก็อยู่ในกรงข้างนอกแล้วก็ปล่อยเข้ามาเดินเล่นบ้างสลับกันโอ้ยน่ารัก
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ อืม
วิเป็นโหลเลยนะ สิบสองตัว สิบสามตัวเกินโหลมาหนึ่งตัว
สิบสามตัว
แล้วต้องอีกหน่อยต้องเพิ่มขึ้นแน่นอน
แน่นอนค่ะก็จะมาเพิ่มเพิ่มอือฮึ
แต่ก็จะมีเวียนกันนะเนาะเพราะว่ามันก็อายุประมาณสิบกว่าปีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยร้านนี้นอกจากเป็น cat cafe มีขายของด้วย เดี๋ยวพาชมหน่อยได้ไหมคะคุณชิโกะ
เชิญค่ะค่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอแพลดูอันนี้ก่อนเลย จิ๋วๆอันข้างหน้าเนี่ยค่ะ เป็นแบบดูไทยมากเลยน่ารักอ่ะ
ไทยไทย
เป็นช้าง
คนญี่ปุ่นเด็ก
โอ้ยแล้วมันดัง
เด็กคนญี่ปุ่นก็ชอบค่ะ
อ๋อเพิ่งรู้ว่ามัน อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ ปักผมเหรอคะ
อันนี้ชิมขนม
จิ้มขนม มีแบบ
แถวนี้สำหรับผู้หญิงค่ะ
สวยๆด้วยอะดูดิ สวยไหม นี่เลยอะ อันนี้มีที่ล็อกแก้วเป็นเล็กๆน่ารักปะดูดิดูเด็กๆสีน่ารักเชียว
วาซาบิ
เรียกเขาตะปุ๊บแล้วเรียกเราก็สามารถดึงขึ้นมาได้วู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 ้ตึกโอย โดนหัวคน อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งแล้ว
วาซาบิ ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีทั้งขนม
ขนมอาหาร
แล้วก็ของคน
ใช่แล้ว <laughs> ถูกต้องจิงช้านี่ก็อร่อย
<laughs> อบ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 
โอ้โห
อ่า
ช็อกโกแลตไหม
ช็อกโกแลตได้ค่ะ โอเคค่ะ
วาซา
คนเดียวเลยอะ
วาซาบิ ชิโร่ ชิโร่
ใส่ทุกอย่าง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เป็น pop-up ด้วยอ่ะ
เป็นแมวยกมือค่ะ
ใช่เป็นแมว pop-up ขึ้นมาเลยอ่ะ
<laughs> ชมเป็นผมแมว
เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มทาน นี่เป็น toast แบบ ที่แรกๆของเมืองไทยเลยนี่ได้ข่าวมา
ใช่เลย ค่ะ จัมโบ้ฮันนี่โทสนะคะ
จัมโบ้ฮันนี่โท
ค่ะ จัมโบ้มาก
จัมโบ้มากจริงๆ
ค่ะ
กำลังจะจัดการมันแล้ว ให้คุณชิโกฝากร้านค่ะ ว่าจะมายังไงที่นี่แล้วก็ปิดวันไหนบ้างเปิดกี่โมงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ได้ค่ะอยู่อยู่ที่สุขุมวิทห้าสิบสามกวับสุดซอยด้านขวามือนะคะปิดร้านวันอังคารวันเดียวนะคะเปิดเก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะคะ
ค่ะ อ่าโอเค อย่าลืมนะคะอย่างที่บอกไปวันอังคารปิดนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ตอนนี้เนี่ยแมวไทยกำลังฮิตเลยแพรวเห็นว่าหลายๆคนนะคะ ก็เริ่มจะหันมาเลี้ยงแล้วก็รับเจ้าแมวเนี่ยนะคะ ตามถนนเนี่ยมาเลี้ยงกันบ้างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่อยากจะเลี้ยงแมวค่ะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเลี้ยงเราไปดูเหล่าบรรดา pet idol กันก่อนดีกว่านะว่าเขามีความน่ารักยังไงบางคนเนี่ยโอ้โห follow เยอะกว่าแพรวซะด้วยซ้ำนะคะ แล้วมีคนกดไลค์พึบพึบพับพับเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะแพรวจะพาไปรู้จักกับน้องเด็กดีค่ะ เป็นแมวไทยนะคะ และจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ไปดูกันให้หายสงสัยดีกว่าว่าทำไมเขาถึงเป็นขวัญใจของหลาย ๆ คนค่ะ
ไม่ดีแน่ ถ้าเขาต้องฝันสลายเพราะไขข้อเสื่อม Jerhigh Flexi Fix มีกลูโคซามีนและคอนดรอยติน
ช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายใน สอง สัปดาห์
Jerhigh Flexi Fix
มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันครับ ซื้อ snack สามแพ็คแถม หนึ่ง แพ็คที่ Tesco Lotus ทุกสาขา จนถึงวันที่ เก้า กันยายนนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์นะคะ มาจากเพจเด็กดีแฟนคลับนะคะ ชื่อน้องเด็กดีนะคะ เป็นเพศผู้สายพันธุ์ไทยอะค่ะ อายุประมาณ หนึ่งปีแปดเดือนค่ะ ได้เด็กดีมาจากเพจการแชร์เพจหาบ้านของโครงการรักแมวปันน้ำใจเพื่อแมวจรนะคะก็ตอนนั้นมีพี่คนนึงอะค่ะเขาช่วยเหลือเด็กดีไว้ชื่อว่าพี่ทิพย์อะค่ะแล้วเขาก็ไปเจอเด็กดีที่ท่อน้ำพี่น้องของเขาอะค่ะน่าจะตายหมดแล้วอะค่ะโดยการถูกรถชนมีเด็กดีตัวเนี้ยค่ะที่รอดมาตัวหนึ่งเพราะว่าเขาไปหลบอยู่ในท่อน้ำแล้วก็พี่คนเนี้ยเขาเจอเด็กดีในวันเด็กพอดีเขาก็เลยตั้งชื่อเด็กดีว่าเด็กดี ส่วนมีดีนะคะก็คืออันตัวนี้ซื้อมานะคะก็คือว่าเราเลี้ยงเด็กดีแล้วก็เลยอยากลองเลี้ยงแมวขนยาวดูบ้างว่าเขาจะเป็นยังไง เราก็เลยลองเอามีดีมาเลี้ยงอะค่ะตอนแรกก็คือขอเขามาเพื่อที่จะให้ดูว่าเด็กที่บ้านเราอะค่ะเข้ากับเขาได้ไหม แล้วพอผลสุดท้ายเขาเข้ากันได้ก็เลยโอเค นิสัยของเด็กดีนะคะ เด็กดีจะเป็นแมวที่แบบดูสุขุมเยือกเย็นแต่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะค่อนข้างจะแบบดูแลน้องๆที่บ้านอีกสองตัวค่ะจะเป็นพี่ชายที่แสนดี ก็จากที่ในเพจที่มีคนมาติดตามน้องเด็กดีเยอะนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่า เด็กดีอะตอนเด็กๆเขาก็มีแฟนคลับอยู่แล้วจากโครงการนะคะน่าจะเป็นเพราะว่าลักษณะของเขาอะค่ะ marking marking จากหน้าเขาไปแล้วก็ถุงเท้า ถุงเท้าสีข้างเลยสีขาว แล้วก็ค่อนข้างจะแบบดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงดูหน้าแบบสุขุมน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
Non più tra i farfalloni amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amore.
จุดเริ่มต้นของการใส่ชุดไทยนะคะ ก็เนื่องจากว่าตอนเด็กๆอ่ะมีเพจต่างประเทศอะค่ะได้นำรูปเด็กดีไปแชร์ไปโพสที่เพจเขาแล้วเห็นเพจแต่ละรูปของเด็กดีจะมีคนกดไลค์เกือบ สองหมื่น กว่าไลค์อะค่ะเราก็เลยแบบเอออยากทำอะไรให้เขาเห็นว่าเด็กดีอะคือแมวไทยนะก็เริ่มจากที่การนำโบสายโบเล็กๆอะค่ะ มาคล้องผูกคอเขาก่อนโชว์เป็นเป็นแมวไทยแล้วพอเราคิดว่าเอ้ยมันยังไม่เด่นพอนะ ก็เลยให้เขาใส่ชุดไทยดีกว่าเพื่อแบบให้เขาแสดงความเป็นแมวไทย ก็จากที่เห็นตรงนี้นะคะว่ามีชุดไทยเยอะแยะตรงเนี้ยก็คือเด็กดีมี ร้านตัดเสื้อผ้าประจำของเขาอะค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าไซส์และขนาดของเขาอะแมวส่วนใหญ่จะใหญ่และยาวกว่าสุนัขใช่ไหมคะเราถึงหาชุดเขายากก็เลยต้องสั่งตัดอะค่ะปัจจุบันมีชุด ต่างๆนะคะ ประมาณร้อยกว่าชุดได้ค่ะแต่ชุดไทยนี่ก็ทยอยตัดมาเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเขาโตขึ้นแล้วก็ใส่ไม่ค่อยได้แล้วอ้วนขึ้นจะมีชุดหนึ่งอะค่ะจะเป็นชุดเด่นของเขาเลยน่าจะเป็นชุดนี้ค่ะ ชุดนี้จะเป็นชุดออกค่อนข้างลายไทยมากเลยเห็นไหมคะ จะเหมือนกับท่านขุนเลยอะค่ะ เวลาใส่ไปชอบใส่ให้เขาใส่ไปเที่ยววัด เวลาไปไหว้พระหรืออะไรเงี้ย จะให้เขาใส่ชุดไทยไปไปไหว้อะค่ะ ความยาวของเขาจะได้กับพอดีตัวของเขาพอดีเลย วีรกรรมที่แสบของเด็กดีนะคะ ก็เนื่องจากเขาจะชอบกิน ก็คือตอนนั้นซื้ออาหารซองมาค่ะ แล้วก็เอาไปซ่อนไว้แต่ก็ยังตามหาเจอ แล้วก็ ปีนขึ้นไปบนตู้ค่ะ ซึ่งตู้นั้นแบบสูงมากเลย แล้วเขาก็ปีนขึ้นไปเพื่อที่จะเอาซองอาหารลงมาเพื่อกินนะคะ ได้กินสำเร็จค่ะ เวลาพาเด็กดีออกงานนะคะ ก็จะมีเราจะเช็คอินเสมอว่า ตอนนี้คือเด็กดีอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ แล้วบางทีแฟนคลับก็จะตามมาค่ะ มีอยู่คนนึงเขาตอนนั้นเราไปเที่ยวที่เจริญกรุง แล้วพอดีเขาโพสต์ว่ารอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะกำลังขับรถรีบมา เราก็รอเขาค่ะ รอแล้วเขาก็ขับรถมาเพื่อที่จะเจอเด็กดีได้แค่อุ้ม ขอถ่ายรูปกับเด็กดีก็พอแล้วเขาบอกอย่างเงี้ยมาค่ะ ที่สร้างเพจเด็กดีแฟนคลับนะคะ ได้มิตรภาพจากพี่ๆที่เลี้ยงแมวด้วยกัน แล้วก็แฟนคลับของเด็กดีอะค่ะ แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงแมวหรืออะไรเงี้ยค่ะ จะได้แบบเราเอามานำประยุกต์ใช้กับการเลี้ยงเด็กดีอีกทีนึง ติดตามความน่ารักของเด็กดีนะคะ ได้ที่เด็กดีแฟนคลับนะคะ หรือ ไอ จี เด็กดี ไอ จี ค่ะ
โอ้ยเซ็ง
เซ็งอะไร
ก็ปวดข้อดิ
ปรึกษาหมอสิครับ
โฮโหโหโหต้องบำรุงข้อต่อเนอะ
ไม่เอาอะขม
ถ้าขมก็ขอบายนะครับ
ยากอะไร เขากินเล่นกันแล้ว เจอไฮเฟล็กซี่ฟิกซ์ไง
อือหือ
มีกลูโคซามีนและคอนดรอยติน ช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายในสองสัปดาห์
จริงเหรอ
ลองหามาทานดูสิ เจอไฮเฟล็กซี่ฟิกซ์
มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันครับ ซื้อ snack สามแพ็คแถม หนึ่ง แพ็คที่ Tesco Lotus ทุกสาขา จนถึงวันที่ เก้า กันยายนนี้นะครับ
อุ้ยมีแต่ของน่ารักเต็มไปหมดเลย แต่ว่าตอนนี้นะคะ ใครที่อยากเลี้ยงแมวค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงพันธุ์อะไรดียังไงดี แล้วแมวตัวไหนที่จะเหมาะกับเรา เอาไปดูในช่วงโชว์เพชรดีกว่ากับ Cat House นะคะ เป็นฟาร์มแมวที่มีหลายพันธุ์เลยค่ะ ไปดูกันค่ะ
ค่ะ ชื่ออายนะคะ เอ่อ ฟาร์ม Cat House Cattery ค่ะ มี American Shorthair นะคะ British Shorthair Exotic Bengal แล้วก็ Scottish Fold ค่ะ British Shorthair ตัวนี้นำเข้ามาจากอเมริกาค่ะ ล่าสุดเพิ่งประกวดได้ Best Cat ในงานประกวด Cat Show ของ ซี เอฟ เอ ค่ะ เอ่อ น้องแมวตัวนี้นะคะ เป็น American Shorthair ค่ะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือมีร่างกายแข็งแรงกำยำ มีกล้ามเนื้อแล้วก็นิสัยขี้เล่นค่ะ American Shorthair เนี่ยคือต้องมีกะโหลกกลมใหญ่ แก้มเนี่ยต้องเต็มค่ะ เต็มใบหน้าอย่างนี้ จมูกเขาเนี่ยจะเว้าลง หัวกะโหลกจะโค้งไปด้านหลัง มีกล้ามเนื้อใหญ่แข็งแรง แล้วก็หางยาว American Shorthair นี่มีสีหลากหลายค่ะ ไม่ได้มีแค่สี silver หรือสีเงินที่เป็นเราเห็นกันทั่วไป มีทั้งสีน้ำตาล เป็นเหมือนสามสีเป็น patch อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่ในไทยนิยมก็คือเป็นสีเทา สีดวงตานี่มีทั้งเหลืองแล้วก็เขียวค่ะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะก็เป็น British Shorthair ค่ะ สังเกตได้ง่ายว่าหน้าของเขาเนี่ยจะกลมแป้น มีอุ้งเท้าใหญ่แล้วก็มีพุงด้านข้าง British Shorthair เนี่ยจะเป็นแมวที่สั้นและป้อม เขาจะเน้นสัดส่วนที่ดูอ้วนกลมนะคะ แล้วก็ดูที่ดวงตาของเขาเนี่ยจะกลมโต มีสีเขียวก็สีเหลืองได้ค่ะ หูนี่ก็ ขนาดกลางไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากค่ะ แล้วก็มี ขาที่แข็งแรง ดูมีกล้ามเนื้ออ้วนๆอย่างเงี้ยค่ะ American Shorthair นี่เขาค่อนข้างจะขี้เล่น มากกว่า British Shorthair แต่ British Shorthair นี่เขาเน้นชอบนั่งเป็นเพื่อน อยู่เป็นเพื่อนกับเรา มาเข้ามาคอเคลียร์มาอ้อนมากกว่าค่ะ สำหรับการเลือกแมวตัวผู้ตัวเมียนะคะ ถ้าสมมติว่าเราซื้อไปเลี้ยงเล่นไม่ต้องการที่จะเพาะพันธุ์ ก็ทางฟาร์มก็สนับสนุนให้เลี้ยงตัวผู้มากกว่า เพราะว่าในการตัวผู้เนี่ยทำหมันได้ง่าย แล้วก็มีโครงสร้างร่างกายที่สวยกว่าตัวเมียคือตัวใหญ่กว่า ก็อยากอยากจะฝากถึงเพื่อนๆว่าถ้าตัวเมียที่ไม่ได้เพาะพันธุ์หรือว่าเลี้ยงไว้เฉยๆ ก็ควรแนะนำให้ไปทำหมัน เพราะว่าถ้าเกิดการฉีดยาคุมเนี่ยเป็นผลที่ไม่ดีต่อแมวมากๆ ถ้าเกิดเราฉีดในช่วงเวลาที่เราที่เราไม่รู้ว่าเขาไปแอบแอบไป มีลูกหรือเปล่า หรือกำลังตั้งท้องหรือเปล่า จะส่งผลถึงมดลูกเขาอย่างมาก เป็นมีอันตรายถึงชีวิต ถ้าเราไม่ได้เพาะพันธุ์แล้ว หรือเลี้ยงแค่ตัวเดียว ก็ควรแนะนำให้ไปทำหมันมากกว่าค่ะ ก็ฟาร์มของเราสามารถติดต่อได้ทาง Facebook Cat House นะคะ ไลน์ Cat House Thailand ถ้าสนใจน้องแมวนะคะ ก็ add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้ หรือว่าโทรสอบถาม หากต้องการเข้ามาดูก็โทรนัดล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันค่ะ
Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no passing craze.
อืมกำลังเพลินเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ น่าเสียดายไม่น่าแต่ไม่เป็นไรนะ สัปดาห์หน้ายังมีความน่ารักของเหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยงมาให้ดูกันนะคะ ดูซิว่าสัตว์เลี้ยงจะเป็นอะไรในทริปหน้านะคะ ว่าที่พาจะพาทุกคนไปค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ ใครที่คิดถึงเจอนะคะ ไปตาม ไอ จี เขาได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขามี ไอ จี ส่วนตัวแล้ว ชื่อว่าเจอเจอราร์ด the dog เป็นยังไงล่ะไฮโซไหม อ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ มาติดตามกันว่าแพรวนะคะ กับ Pet Lover by Jerhigh จะพาคุณไปที่ไหนค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ยังไม่เห็นเลยค่ะ หาได้ไหมคะหาหาของพี่ได้ไหม
อย่ากรีดใส่
C O C C O C H
มองหน้าสักพักเอานิ้วตะปบข่วนเป่า หมันไส้ ไม่
มันเคี้ยว
เกลียด นิ่งมากเลยอะ